สวัสดีครับ พบกัน EP ที่ 3 แล้วเนาะสำหรับการสร้างแผนงานด้วย Google sheet นะครับ จากเราที่เคยทำไป 2 สูตรละโดยการสร้างเงื่อนไข อันแรกก็คือการสร้างวันเริ่มกับวันจบ โดยเราคีย์แค่วันเริ่มกับวันจบ ส่วน Gantt chart มันก็จะสร้างให้เราอัตโนมัติ อันที่ 2 EP ที่ 2 ก็คือการ สร้างการติดตามความก้าวหน้าโครงการนะครับ โดยใช้ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของแต่ละกิจกรรมว่ามันแล้วเสร็จไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีแถบสีขึ้นตามความก้าวหน้าให้เราที่เราคีย์ลงไปนะครับ โอเค อันนี้ก็อาจจะลองปรับอีกที30 อย่างเงี้ย แถบสีมันก็จะสั้นลงนะครับว่า 30% เนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ โดยใช้เวลาเป็น ตัว มอนิเตอร์นะครับว่าเวลาเรามีอยู่ 100% กิจกรรมงานเราก็อาจจะเทียบจากปริมาณงานก็ได้ แต่ว่าเวลาเราคีย์ตรงเนี้ยมันก็จะมาดูว่าเวลาที่เหลือเราเพียงพอกับการ ทำงานที่เหลือหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้อีกอันนึงที่เราควรจะต้องทำนะครับ ในกรณีที่ เรามี กิจกรรมแผนงานเรายาวๆยาวหน่อยประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้สมมติว่ายาวหน่อย อันนี้จริงเราก็ปรับแก้วันที่ได้ เนื่องจากวันที่มัน run auto นะ เราไม่ได้ไปปรับอะไรเลย เดี๋ยวผมจะ Copy วันที่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ มันจะได้ดูไม่เหมือนกัน ประมาณนี้ นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวข้างล่างนี้ก็เป็น0แล้วกันนะ ใส่0ไว้ นะครับ อย่างนี้ก็จะไม่มีความก้าวหน้า นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการที่เรามี bar chart อยู่แล้ว นะครับ ทีนี้อีกอันนึงที่เราอาจจะมีปัญหานี้สมมติว่าวันนี้เราเป็นการรายงานความก้าวหน้าของวันที่ 3 เดือนธันวาคมนะครับ ตรงนี้นะ report วันที่ 3 เดือนธันวาคม เราก็ต้องมานั่งดูว่าวันที่ 3 เดือนธันวาคมมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม นี่มันอยู่ตรงนี้ แล้วเราต้องมานั่งระบายสีให้มัน เป็นสักสีเหลืองเงี้ย นี่คือ เป็น today แล้วกัน สมมติว่าวันนี้คือวันที่ 3 ธันวาคม เนี่ย แล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่ 4 แทนที่ตัวแถบสีมันจะไล่ ให้เราไปเรื่อยๆ นึกออกไหม ตามกับวันที่เราต้องการติดตามงานอย่างเงี้ย อย่างเนี้ย สมมติว่าอันนี้ 65 ใช่ป่ะ จริงๆอาจจะเป็นสัก 50โทษที อันนี้อาจจะเป็น 40 นะครับ อย่างเงี้ย หรือ 30 ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่า อันเนี้ยแสดงว่างานช้าอยู่ประมาณ 2 วันใช่ไหม นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นสัก 35เนี้ยอาจจะอยู่ในแผนงานละ นะครับ ประมาณนี้แค่ทำให้ดู 50 นะครับ ประมาณนี้ อย่างเงี้ยก็อยู่ที่แผนงาน อันนี้ก็เป็น 0 แล้วกัน นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ไอ้แถบสีเหลืองเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันขึ้นออโต้ อันเดี๋ยวผมจะเอาแถบสีเหลืองนี้ออกก่อนเนาะ ยกเลิกก่อน ยกเลิก ยกเลิก โอเค ผมยกเลิกแถบสีเหลืองนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำให้มัน auto เพราะงั้นผมก็จะมากำหนดว่าไอ้วันที่รายงานเนี่ย สมมติว่าเป็นรายงานวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ วันแรกนี่ 1 พฤศจิกา เพราะงั้นต้องการให้แถบเส้นนี้ แถบเส้นนี้ แถบที่เป็น Column ตรงกับวันที่ 1 เนี่ย 1 พฤศจิกาเนี่ยขึ้นเป็นแถบสีเหลืองให้เรา ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เรารายงานอยากรายงานวันที่ 2 ก็ให้แถบสี 2 ขึ้นเป็นแถบสีเหลืองให้เราตามที่เราคีย์ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอยากให้มัน run เป็นวัน today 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 เราแค่พิมพ์ตรงนี้เป็นเท่ากับ today แค่นี้เองนะครับ เป็น today อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาคือปฏิทินเรามันยังไม่ถึง today นะ เพราะวันนี้มันเพิ่งจะวันที่ 16 ตุลาเองนะครับ อย่างเงี้ยก็คือ 16 เดือน 10 แต่ตรงนี้มันไม่มี 16 เดือน 10 มันเริ่มตั้งแต่ 1 พฤศจิกา เพราะงั้นตรงนี้อาจจะใส่เป็น 1 พฤศจิกาไปก่อนแล้วกันนะครับ 1/11/2024 นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราจะทำยังไง เดี๋ยวให้เราเลือกตรงเซลล์นี้นะครับ เซลล์แรกเนี่ย คลิกขวา สร้างเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็จะสร้างเงื่อนไขมันเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนาะ โดยให้เราเลือกตั้งแต่ K10 นะครับ จนถึงช่องสุดท้าย ก็คือ CX เท่าไหร่เนี่ย CX 30 นะ เซลล์สุดท้ายของตัวนี้ นี่นะครับ K10 ถึง CX 30 โอเค ตรงนี้เลือกเป็นสูตรที่เรากำหนดเอง สูตรที่เราต้องใช้คือสูตรนี้ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็คือเมื่อ K9 วันที่ตรงนี้นะ ตรงกับ F4 ซึ่งล็อกเซลล์ตรงนี้ก็คือ F4 ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ให้เมื่อมันตรงกันนะครับ มันตรงกัน โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะลอกสูตรนี้มาเลยนะครับ สูตรนี้ปุ๊บลอกเลย Ctrl C แล้ว V ลงไป ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เราจะให้มันเพ้นสีประมาณนี้นะ สูตร CX โอเคนะครับ K10 สูตรตรงนี้ตกเครื่องหมายเท่ากับ นี่เห็นไหมขึ้นแล้วนะครับ ตกเครื่องหมายเท่ากับต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับมันด้วย กดเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ลองมาดู ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนี้เป็นวันที่ 2 นะครับเห็นไหม แถบมันจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเป็นวันที่ 20แถบสีก็จะเปลี่ยนไป เราจะรู้ว่าตอนนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือวันที่เราต้องการติดตามงาน เดี๋ยวผมจะมาใส่ที่วันที่ 3 เดือน 12 วันที่ 3 เดือน 12 โอเค 3 เดือน 12 นี่นะครับ เราเห็นว่าไอ้ตัวนี้ 30% แสดงว่างานมันล่าช้าถูกไหม เพราะตรงนี้อาจจะประมาณสัก 50% 50% ก็ยังล่าช้าประมาณ 4 วัน ต้องเป็น 55 อย่างเงี้ยต้องเป็น 60 เนี่ยครับ 60 ถึงจะตามแผนได้ ส่วน 2 อันนี้ต้องเป็น100ละ นะครับ อันนี้ต้องเป็น100อันนี้ต้องเป็น100นะครับ เพราะว่ามันเลยแผนไปหลายวันแล้ว นี่เนาะประมาณนี้ อย่างเงี้ยเราก็ดูได้แต่อย่างนี้25ถ้าเป็น50 50 ก็จะแสดงว่ายังล่าช้าอีก 3 วัน อันนี้ก็อาจจะเป็น100อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ วิธีการติดตามงานเราจะเห็นว่าถ้ามันเป็นแถบสีเขียวเขียวนี้นะ แสดงว่ามันคือแผน ส่วนสีส้มเนี่ยก็จะไล่ตามแผนตามวันที่เป็นเราประเมินก็คืออาจจะเป็นรายงานวันที่ 3 ณวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวปฏิทินมันข้ามมาจนถึงวันที่ 1 เราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น today นะครับ แล้วต่อไปเมื่อเรามาเปิดวันถัดไปเนี่ยไอ้สีแถบสีเหลืองเนี่ยมันก็ขยับทีละวัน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 ตรงกับปฏิทินของ คอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับให้เราเอง แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็น 16 ตุลาอยู่บังเอิญเราไปเซตแผนว่าเป็น 1 พฤศจิกาแถบสีเหลืองนี่ก็ยังไม่ขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวพอมันเลยวันที่ 1 มาแล้วให้เราปรับตรงนี้เป็นเท่ากับ today นะครับเท่ากับ today แล้วต่อไปปฏิทินมันก็จะ อัพสีขาวขึ้นให้เราเอง โอเค นี่ผมขอใส่เป็น 5/11/2024 เห็นไหมครับแถบสีเหลืองก็จะวิ่ง เป็นมกราดูซิ มันจะขยับให้เราจริงไหมเป็นวันที่ 10 มกรานี่เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ อย่างน้อยเราก็เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ งั้นเดี๋ยวจะกลับปรับแก้ฟังก์ชันนิดนึง ตรงรูปแบบนี่ขอขยับขึ้นไปไว้อยู่ตรงกลางแล้วกัน ให้เป็นแถบสีเหลืองทั้งเส้นแบบนี้นะครับ นี่จะเห็นจะชัดว่าอ๋อวันนี้เราอยู่นี้ แต่ว่างานทั้งหมดมันล่าช้าหมดเพราะมันยังไม่ถึงสีเหลือง มันไล่สีเหลืองไม่ทันนะครับ ประมาณนี้แค่ทำให้ดู เรามอนิเตอร์วันที่ 4 ธันวาอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันทันแล้ว นะครับ มันทันแล้วถ้าสมมติว่าผมเพิ่มไปอีกสัก 40เห็นว่าสีส้มมันคาดสีเหลือง แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่บนสีเขียว นะครับ ถ้ามันอยู่บนสีเขียวตอนเย็นมันจะเห็นสีเหลือง นะครับ จะไม่เห็นสีเขียว อันนี้ก็แค่ขยับเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมจะเห็นสีเหลืองแทนสีเขียว แต่ถ้าสีส้มมาทับ มาเลยสีเหลืองมันก็จะทับสีเหลืองนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสัก60เนี่ยจะเป็นสีส้มทับสีเหลือง เพราะว่าเราจัดลำดับของตัวเงื่อนไข ให้สีเหลืองมันอยู่ตรงกลาง สีเขียวมันอยู่ล่าง สีส้มมันอยู่บน นะครับ ประมาณนี้ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเป็นการ ติดตามรายงานความก้าวหน้านะครับว่า ให้มัน เป็นแถบสีให้เรา ไล่วันที่เราต้องการจะทำ report อย่างอันนี้ถ้าเราเห็นแบบนี้แสดงว่างานมันเร็วกว่าแผนถูกไหมพอเรามอนิเตอร์วันที่ 4 สีส้มมันเลยสีเหลืองไปแสดงว่า มันมีความเร็วกว่าแผนงานอยู่นะครับ อันนี้คือสำหรับการทำตัว Column วันที่ ที่เรามอนิเตอร์เพื่อจะติดตามความก้าวหน้าโครงการนะครับ ก็เอาแนวคิดนี้ไปใช้ดูนะครับ สูตรไปแค่นี้ แต่ว่าตอนเอาไปใช้ให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับนำหน้าด้วย โอเคสำหรับ EP ที่ 3 ก็มีประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปฝึกฝนใช้งานดูครับ